สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับมาแกะกล่องพัสดุให้ดูอีกหนึ่งกล่องนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญนะครับที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับก็เหรียญ ที่แบบยังไงอะเหรียญแบบที่หายากแบบที่นักสะสมต้องการนะครับก็จะมีการลงซื้อขายกันนะครับลงขายกันในกลุ่มเหรียญกลุ่มธนบัตรนะครับก็สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับแล้วก็ มีพบเจอกันบ่อยๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมไปเจอ น้องพ่อค้าท่านหนึ่งนะครับที่ลงขายแล้วก็ ต่อรองราคาได้นะครับก็เลย สั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ ซื้อขายได้จริงๆนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท 1 เหรียญนะครับเหรียญ10 บาทแบบในคลิปนี้แบบใน ตามตัวอย่างในมือผมเนี่ยผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 1,000 บาทนะครับ นี่ดูเหรียญกันเลยนะครับแกะกล่องให้ดูเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทปี32ปกติแล้วเหรียญ10 บาทผมจะรับซื้อปี31นะครับแต่ว่าทำไมปี32จำนวนการผลิตมากถึง100 ล้านเหรียญถึงขายได้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังบางท่านอาจจะรู้แล้วว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับลักษณะ ตรงนี้นะครับแต่ก็คือถ้าดูจากด้านหลังอ่ะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับรอยด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับพอพลิกขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับ เหรียญ10 บาทไส้เบี้ยวนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับ <laughs> รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 1,000 บาทจนถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับไม่ใช่เหรียญ10 บาทปี32แบบปกตินะครับเป็นเหรียญ10 บาทปี32แบบไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับมีส่งมาขาย1เหรียญนะครับก็คือเหรียญนี้ เดี๋ยวเทียบให้ดู2เหรียญเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ส่งมาขาย วันนี้เหมือนกันนะครับวันนี้บันทึกคลิป วันนี้วันที่8นะครับวันที่8ธันวาคม2561นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือผม แกะกล่องเช็คเหรียญแล้วก็โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญวาระที่เป็นไส้เบี้ยวนะครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญนี้ไส้เบี้ยวเหมือนกันนะครับไม่ใช่เหรียญแบบปกตินะครับ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับ ดูแค่ผ่านๆอาจจะคิดว่ามี แต่ว่าอยากให้ดูคลิปฟังรายละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะอธิบายชัดเจนว่าผมรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับไส้เบี้ยวนะครับ รับซื้อ 200 ถึง 1,000 บาท ใครที่มีเหรียญแบบนี้ต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เพจผมช่องผมรับซื้อจริง ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ใครที่ เสนอขอซื้อเหรียญแล้วให้ทำใบรับประกันนะครับ เลิกคุยไปเลยนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพ 100% นะครับ หลอกให้เราทำใบรับประกันนะครับ ของผมไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกัน เหมือนกับเหรียญนี้ส่งมาขายตรวจเช็คเรียบร้อย ตรงตามที่ตกลงคุยกัน โอนเงินเรียบร้อยนะครับ ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะโอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขาย เน้นดูรูปนะครับ ซื้อขายสินค้าต้องดูสินค้านะครับ มีครับมีค่ะ มีเยอะ ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีแบบที่รับซื้อหรือเปล่านะครับ อยากจะให้รู้ว่ามีจริงก็คือถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับ